Our first fighter, she is from the blue corner,
มันกันต่อกับ เด็ดมวยเดือด ครับมาดู มวยหญิงกันบ้างครับ
thirty-three years of age, standing one hundred sixty-three centimeters tall, with a fight record of twenty-six fights, nineteen wins from Spain.
ชกกันในพิกัดห้าสิบสามกิโลกรัม
Please give it up for Desiree Rovira.
สาวจากเมืองกระทิงดุสเปนครับ เดซิรี่หรือว่าเดซี่โรวีราครับ อดีตพนักงานซูเปอร์มาร์เก็ตผู้หลงไหลในมวยไทย วัยสามสิบสามปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรในทีมของเซเว่นมวยไทย
และนักชกจากมุมแดงครับอายุ ยี่สิบ ปีจากมหาสารคามประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว ยี่สิบสอง ไฟต์ชนะ สิบสาม ขอเสียงปรบมือให้ เอมี่พิซซ่ามอราชภัฏมหาสารคาม from Thailand.
ชื่อน้องแอมมี่ครับที่บ้านขายพิซซ่าครับ ก็เติมให้เป็น ประโยคต่อเนื่องครับ แอมมี่พิซซ่ามราชภัฏมหาสารคาม เมื่อวันนั้นยี่สิบปีครับคู่ต่อกรสามสิบสาม ส่วนสูงต่างกันสองเซนติเมตรครับ คนนี้กรรมการโสพลนะครับแม่สวมแมสในบางทีบางครั้งอาจจะจำชื่อสลับครับ หน้าคล้ายกันแพะกับแกะครับต้องเล็งนิดนึงครับ
ก็อาจารย์โสพลนานมิเล่นะครับกรรมการดาวรุ่งจากทางใต้แล้วครับ มาดูคู่นี้กันครับเอมี่พิซซ่ากับเดซิลี่โรวิร่า ส่วนสูงไล่เลี่ยกันนะครับต่างกันแค่สองเซนติเมตร เดซี่หรือว่าเดซิลี่โรวิร่านี่เป็นสาวพันธุ์ดุอยู่แล้วนะครับ เชิงมวยนี่ประเภทเดินบู๊เดินตะลุย เอมี่พิซซ่านี่เป็น นักมวยฝีมือเลยครับ ออกแข้งออกหมัดสวยงาม
สาวนักสู้จากเมืองตักกศิลานะครับมหาสารคาม ดูการจรดมวยการตั้งการของเดซี่นี่ ไม่ยังกับสุภาพบุรุษนะครับแข็งแรงมากครับ ดูการออกอาวุธดูมัดกล้ามครับเอาละครับ โอ้โหจิ้มขวา ดูทักษะการออกอาวุธการใช้หมัดนะครับ นี่ครับชาวต่างชาติเขาจะเน้นทักษะการต่อยนะครับสังเกตดูครับ คนไทยนี่ไม่ค่อยออกหมัดครับ
ก็ถือว่าไม่ต้องเผาหัวกันนานนะครับคู่นี้ครับออกอาวุธกันมาเรื่อยๆ โดนคนละแข้งครับ โอ้โหหมัดแรกแข้ง ไต่ขวาหนักใช้ได้นะครับที่มุมครับมีมาเทียสครับ มาเป็นพี่เลี้ยงมาเป็นทีมงานคอยดูแลเดซิลี่โลวิร่า เจาะล่างนะครับเอมี่พิซซ่า
ยืนบังยืนยกยืนให้เตะและโต้นะครับ ทางด้านดิเซลิโอ้ยขวาไปแลกกับขวาหมัดกับแข้งครับ
แข้งขวาเตะดีนะครับเดซิลี่โลวิร่าครับ
พยายามจะหั่นล่างครับทางด้านของเอมมี่พิซซ่า
โอ้โห ออกได้แรงครับ เหมือนจะรอจังหวะนะครับเอมี่พิซซ่าครับ
เป็นมวยจังหวะสองรอบวกรอโต้ครับแต่ว่า เดซิลี่นี่ดูจะแกร่งเหลือเกินครับ สามสิบสามแล้วนะครับดูรูปร่างดูมัดกล้ามครับโอ้โหเนื้อตัว
ชมภาพช้ากันเลยครับ โอ้โหแข้งขวาสวยครับแต่ว่าเอมี่พิซซ่าก็โต้ทันที ลูกนี้มอนยันหลักครับโอ้โห เซซัดซัดซัดออกไปเลย ลูกหนักหน่วงแน่นอนครับอยู่ที่เดซิลี่โลวิร่าครับแต่ว่าลูกฝีมือลูกจังหวะอยู่ที่เอมี่พิซซ่า
โอ้โหดูครับมาสามหมัดเลยนะครับ จิ้มฮุก ตรงครับแม่ อ่ะไปกันต่อครับ เด็ดมวยเดือดเรามีนัดกันครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับทางช่องแปดหมายเลขยี่สิบเจ็ด ห้าทุ่มสิบห้านาทีครับ ดูเรื่องของศิลปะครับทำมวยไทยให้เป็นกีฬาครับสนุกสนานครับ ดูครับ แข็งแกร่งมากครับ สาวจากสเปนรายนี้
พยายามจะเดินหน้าปล้ำในเลยนะครับเดซิลี่โลวีรา โอ้ยโดนหมัดเหมือนกันครับ อ่ะตีคนละทีครับ เกี่ยวไว้แล้วก็คืนด้วยแข้งขวา
เอมี่พิซซ่าก็อาวุธดีนะครับ
แต่ว่าชกในแบบเชิงตั้งรับนะครับ คอยโต้คอยสวน
แม่ถ้าไม่ชื่นชอบไม่หลงเสน่ห์มวยไทยนี่ ความตั้งใจไม่มีนี่ลำบากนะครับ ไหนจะสู้กับน้ำหนักตัวตนไหนจะสู้กับคู่ต่อสู้นะครับ แล้วต่อยไม่ห่วงสวยไม่ห่วงหล่อเลยครับดูครับ
จิ้มยับซ้ายครับ
โอ้โหขวาสวยครับแข้งของแอมมี่นี่ครับ
เป็นนักมวยที่แข้งยาวเลยครับ เอมี่พิซซ่าครับ เพราะฉะนั้นเวลาเตะแต่ละทีนี่มันจะเห็นได้ชัด ก็เดิน ตัดเวทีไปเรื่อยๆครับ เดซิรี่โลวิล่าโอ้โห
มายังไงคืนอย่างนั้นนะครับทั้งคู่ครับ
แหมก็ประเภทหนูทีพี่ทีเลยครับ มาจับวงใน ยังไม่ได้ครับ โอ้โหจะฟันศอกแต่ว่ายังไม่ถึง มีหมัดยับซ้ายครับ
นี่ครับพอชิงทำก็ทำได้ดีครับเอมี่วิซ่า แต่ว่าดูครับทางด้านของ ผู้ต่อกร เดซิลี่ในส่วนใหญ่มาเป็นชุดนะครับ
บวกหมัดกันครับโอ้จิ้มท้องจิ้มหน้าครับเดซิลี่โลวิล่า แต่ว่าโดนแล้วก็ไม่มีอาการนะครับ
เดินเร็วขึ้นครับทางด้านของอืมแหมง้างเอาไว้ได้ครับเดซิลี่
ชมภาพช้าครับยกสองครับ แม่เตะหลุดครับ โอ้โหลูกนี้เตะเข้าบริเวณกลางหลัง แข้งดีนะครับ เอมี่พิซซ่า แต่ว่าเดซิลี่โลวิร่ายังทนได้ครับ เจอไปหนักๆก็ยังไม่ถอดใจนี่จังหวะลุกไล่ต่อยครับ ยกสุดท้าย ไปกันต่อเลยครับ เด็ดมวยเดือดครับ ตอนนี้แลกเป็นแรกแล้วครับเอมี่พิซซ่าครับเดซิลี่โลวิล่าก็แทบจะวิ่งเข้าหาเลยชวนทะเลาะเลยครับตั้งแต่ต้นยกครับ วงในป้ายกันไปป้ายกันมาไม่มีอะไรครับกรรมการแยกออกมา
ต้องชิงเดินบ้างครับทางด้านของเอมี่พิซซ่าครับ
โอ้โหทะเลาะไม่เลิกจริงๆครับ เรี่ยวแรงดีเหลือเฟือ ปรีเข้าไปหาครับวางแข้งขวา โอ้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 ย
นี่ครับลูกนำลูกกำปั้นเนี่ยครับน่ากลัวนะครับ
โอ้โหหลังพิงเชือกบ่อยๆไม่ดีนะครับเอมี่พิซซ่าครับ เจอพลังการบุกของโรวิร่าเข้าไป
ลูกทีมของมาเซียสครับด้านล่าง เป็นหัวใจไทยไปแล้วครับสาวสเปนรายนี้รวมถึงมาเทียสนะครับ อยู่เมืองไทยนานครับ รักมวยไทยไปแล้วครับหลงเสน่ห์วัฒนธรรมไทยไปด้วยครับ ดูการออกอาวุธครับโอ้โหดูครับล่างล่างแล้วสับสับแล้วดีดครับ
โอ้โหแข้งขวาครับเตะฝัง
อาวุธดีครับแอมมี่วิซ่าแต่ว่าแม่ อย่างว่าครับถอยหลังเตะถอยหลังเตะครับ
ชวนทะเลาะเลยครับ เดซิลี่โรวิล่า โอ้โหสามยกนี้ไม่มีแรงหมดจริงๆครับสาวจากสเปน อาวุธออกตลอดเดินบุกตลอด
สายหน้า แล้วยกการ์ดไว้สูงๆครับทางด้านของ เดซิลี่โรวิลล่านะครับไม่ประมาทครับดูครับ การ์ดไม่ตกนี่แข้งดีดมายังเป็นบังเกอร์เป็นกันชนได้เลยครับ โอ้โหดูเดินครับหนึ่งสองหนึ่งสองไปเรื่อยครับดูครับ
อ้าวอ้าวไม่แน่ครับไม่แน่ครับไม่แน่ครับ
ดูครับดูครับ ยืนทำท่าจะตัวแข็งเหมือนกันครับอ่า เกี่ยวขาดันล้มลงไป
โอ้โหมั่นใจเลยครับชุดนี้ของเดซิรี่โรวิร่าครับชูมือเลยแต่ก็ยังเดินต่อครับ หมดหรือเปล่าครับเอมี่พิซซ่า โอ้ถ้าขาตายนี่ลำบากแล้วครับ ถึงตัวอีกแล้วครับเดซิรี่
อาวุธดีครับแต่ว่าอาการไม่ได้ครับ อ่าเดซิลี่นี่โดนเยอะเหมือนกันแต่ว่าเดินแล้วโดนแล้วก็เดินเข้าหานะครับดูครับ อืมดูครับ โดนเข้าไปอืม ทำท่าจะซึมซึมครับ เก่งทั้งคู่นะครับคนหนึ่งจังหวะฝีมือคนหนึ่งเปิดเกมตะลุมบอลครับดูครับ ต้องถามว่าเดซิลี่นี่ซ้อมเวลาซ้อมซ้อมยังไงครับดูครับโอ้โห พละกำลังนี่คงเส้นคงวาแรงดีไม่มีตกครับ แอมมี่พิซซ่าในอาวุธสวยนะครับ นี่ครับ จังหวะเกี่ยวโต้บังคืนครับ
ดูจังหวะนี้ครับโอ้โห ถึงกับหนีไม่ออกครับเอมี่พิซซ่าครับเจอกำปั้นขวา ชะงักไปเหมือนกันนะครับ
เราจะมาดูกันว่าผู้ชนะจะเป็นใคร Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, please put your hands together for our winner from the blue corner.
และเป็นเดซิรี่โรวิร่าครับอาศัยการบุกและก็ออกอาวุธอย่างต่อเนื่องเอาชนะคะแนนเอมี่พิซซ่ามราชภัฏมหาสารคามไปได้ครับ